โอเค ครับก็ สวัสดีประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเนาะ วีคนี้นะครับ
First blood.
โอเค ก็สัปดาห์ที่สองมกราคมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แป๊บนึงนะ อื่นๆก็ เอ่อสัปดาห์นี้เนาะสัปดาห์ก่อนเมื่อกี้มีไฟป่านะ ไฟป่าที่สหรัฐนะครับยังยังต่อเนื่องนะ มีปัญหาเยอะนี่นะครับที่นั่นนะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเอ่อ สวัสดีคนคนที่ ติดตามมากันมานะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ อาจจะไม่ได้มี อะไรให้เยอะนะครับ นะครับก็ เกินคาดเกินคาดนะครับไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ เอ๋ผมขอปืนก่อนตรงนี้นะ แล้วก็เมื่อคืน อาจารย์มิวนะครับ ติดต่อมากลางคืนให้ลงทะเบียนนะครับพอดีทำให้ไปทำธุระ ช่วยอาจารย์มิวนะครับก็ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับ เสร็จแล้วแหละเมื่อคืนนี้ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับลงทะเบียนล็อกอินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมก็จะช่วยได้นะนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาเริ่มกันต่อที่เกมนะแล้วว่ากันต่อนะ
Chip terminal is almost ready.
มีตัวอะไรตัวอะไรปะ ตายเลยเหรอไม่ตายวะ ไปต่อ
The safe zone is collapsing.
ไกลไหมเนี่ยไม่ไกลนะ ประมาณนี้แล้วก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ได้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วีคก่อนเนี่ยไปโพสต์ลงช่องทางหนึ่งแล้วเสียงมันหายนะครับ มันไม่เห็นเลยนะครับอ๋อโอเคก็เออโอ้อย่างอื่นไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับของชาวต่างชาติทิ้งไว้นั่นแหละนะครับค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าก็ก็ไม่ดูอยู่ดีนะครับชาวต่างชาติไม่ดูอยู่ดีนะครับ คิดว่านะครับชาวต่างชาติ แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับไม่หรอกเขาดูอยู่แหละเขาดูอยู่แหละขำๆไปนะเอ๋เราจะวิ่งมาทำไมเนี่ยผิดทางแล้วมันหายมันไม่ตายแล้วตัวนั้นอะโอเคนี่ไงมาเอารถนี่ไงเนาะ
Airdrop is coming.
ประมาณนี้นะอ๋อแล้วก็เมื่อคือแชร์ประสบการณ์เมื่อเมื่อก่อนเที่ยงนะมีเหตุที่จะต้องโอนเงินก้อนใหญ่มากนะครับประมาณสองแสนกว่าสองแสนห้านะผมก็เลยสงสัยว่ามันโอนยากนะครับมันมันจะถามเราเยอะอะไรเงี้ยนะมันจะมีคำถามเยอะอะไรเงี้ยนะก็เลยว่าที่โอนกันเนี่ยโอนกันบ่อยๆอ่ะมันมันทำไมทำไมโอนง่ายหรือว่ากล้า โอนที่บอกว่า
Airdrop has been delivered.
โดนหลอกอ่ะอะไรเงี้ยผมอ่ะโอนโอนยอดนี้ผมยังโอนยากเลยนะผมไม่ค่อยได้โอนนะบอกตรงนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าตอนช่วงเนี่ยแล้วก็กลัวมากกลัวกลัวโดนหลอกครับแต่ว่าเป็นการซื้อซื้อของอะไรมานี่แหละก็จบแล้วบริษัทก็รับของไปเอาไปเสร็จมาเนาะประมาณนั้นนะอ๋อแล้วก็วีคก่อนเป็นหวัดนะครับบอกไว้ก่อนเป็นหวัดนะครับนะครับเดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวคุยกับคนนี้ชาวต่างชาติมันอยู่ในเพจผมด้วยนะก็อ่าให้ pathombhorn เอ่อ Thank you for watching this channel. We we will have something some news in Thailand. Yes. First first Bangkok air quality remains in orange zone despite slight improvement. B M A report near surface invasion is invasion is
Airdrop is coming.
restricting pollution dispersion across six areas. Official advice wearing mask and limiting outdoor exposure as P M two point five level expect to influctuate through January twenty-three. Bangkok P M two point five Thailand. This is uh, our problem in Thailand. If you are tourist and want to see something in Thailand, uh, I think you will
Airdrop has been delivered.
prepare for this situation. ใช่ไหม Okay. The first thing in this uh, in this content ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคประมาณนี้ครับ like this. เออเอาเรื่องนี้ดีกว่า ก็ประมาณว่าเมื่อกี้ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในไทยนะครับมีปัญหาเนาะนะครับก็นั่นแหละเขาเขาไม่ให้แบบว่าเขาเขาพยายามแนะนำว่า
Watch out. K nine unit incoming.
อย่าออกนอกบ้านอะไรประมาณนี้นะอืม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 อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โดดทำไมเนาะ
Airdrop has been delivered.
ก็ไม่รู้โดดลงมาทำไมนะครับอ๋อโดนยิงกันแหละลืมลืมตัวลืมตัวไม่เป็นไรไม่ว่ากันเปิดเพลงก่อนตายแล้วนี่นะ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอเค
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
อ่าตายหมดเลยไม่เป็นไรอ่า Let's get start again. A Thai cab passenger who hailed a taxi from Suvarnabhumi Airport to his home in Ayutthaya province on Wednesday refused to pay the one thousand
Chip terminal is almost ready.
and three hundred seventy-four baht fare, and the driver had to call police to interve- intervene. The passenger told police it, he could find his house key and would only pay one thousand one hundred baht because
The safe zone is collapsing.
fare was too high and threw the sum out from his house. Police told the driver to file a police complaint at Nakhon Luang Police Station. อ่าเขาไม่ช่วยละไม่เป็นไร ถ่ายทอดต่อไปนะนี่นี่ไม่คอนติเนียประมาณนี้เนาะ
Airdrop incoming. Half of the teams are eliminated.
ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับมึงมาช่วยอีกเหรอ จะตายไหม มันไม่เก็บได้เว้ยฉลาด
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight.
โอเค ขอบคุณต้องขอบคุณนี้
Airdrop has been delivered.
อื่นๆมีเรื่องอะไรนะ อ๋อ ยินดีกับ หกสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก ผมชอบที่นี่มากครับ มีความสุข แฮปปี้นะครับ ในการได้อยู่ได้เรียนที่นี่นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ Thank for Chiang Mai University six uh sixty anniversary event in Chiang Mai, and thank you for everything in my life, my student life, and ten year at here.
Airdrop is coming.
ต่อเนาะแต่
Airdrop has been delivered.
ช่วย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 กันโอเครอดไปนะไปต่อนะ โอ้ได้สองแล้วกัน ดีจัง
Yo, chip ready for upgrade. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
อือหือตาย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 
Don't give up. You can still return to the battle.
ไม่จบไม่จบ
The safe zone is collapsing.
นะไปต่ออีกนะครับ ดูข่าวก่อนมีอะไรจะคุยให้ฟังนั่นแหละ
Airdrop has been delivered.
ผมมาช่วยอีกนะ ต่อไปก่อนนะ ดูว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเหลือสิบตัวนะ ไม่ต้องละมั้งเอาอีกเหรอ
Down to the last five teams. Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revive flight.
โอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบเว้ยมันมันมันสแกนมันสแกนผมอยู่ผมยังรอดอยู่ว่ะไม่น่าเชื่อ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ไม่รอดหรอกใช่เหรอตายแล้วโอ้ อืมมันจะตายแล้วนะ ไปช่วยยังไงเนี่ย
Airdrop's
จัดการกัน
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
อ่าไปแล้วเรียบร้อยแล้ว อี พี นี้จบเร็วมาก อืม จบแล้วอะ นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ตามนี้เลยนะ ไม่มีอะไรให้มากกว่านี้นะครับ อ่าระหว่างรอนะครับ โอ้โห อายเขา ที่สี่ก็ยังดี อ่า ที่สี่เนาะ ว่ากันต่อที่หน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราซ้อมกันนะ Thank you for watching.
光る雲突き抜け Fly away 体。